อ ع و ذ ب ا ุบิลลาฮิมินั ا ช ر ย์ م ب س นิรร ه ا มบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรรมโดยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมออัลฮ د มดุลล ا ฮิร ل บบิลกามการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าแห่งสากลลโลก ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอมมดดผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เขารบอิบาดะและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ อขอพระองค์ทรงแนะนำทางพวกข้าพระองค์ซึ่งหนทางอันเที่ยงตรงสิิิิรรตวทีออออััันมมะลลลลยยบ คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามีใช่ในทางของผู้ที่ถูกโกรธกริ้วและม่ใช่ทางของผู้ที่หลงผิดอาเม